เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นกตัวนี้ เป็นนกเสียงกลางนะครับกังวานดีนะครับผมคารมดี นะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้เปิดนะฮะ ตัวนี้มีขัดมีหนุนนะครับ เรียก ที่ใช้ได้เลยนะครับนกตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงกลางครับเล็กๆมากลางนี่แหละครับจะอยู่ประมาณนี้นะ สายทุ่งนานะครับ เข้าเร็วไปหน่อย ทุ่งนาจริงๆนะครับเนี่ย ครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาฟังผมอยู่ฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นก็มีตัวดีอยู่นะครับ มีขัดมีหนุนอีกเหมือนกันนะครับอยู่ตรงนู้น ต้นไม้ตรงนู้นนะครับฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นต่อครับ เพราะว่ามันเห็นเรา เอาละครับผมเดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยวปลดออกมาชมครับตัวนี้เป็นยังไงนะ นี่ครับ หมึกสวยอยู่ครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวเล็ก อ้าวเล็บก็ไอเล็บแก้วครับ นู่นเป็นงาแซมเอ้ย งาแซมหรือเปล่าหรือเล็บแก้ว อ้าว เป็นนกมงคลอีกแล้ว เอาละครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับแกะไม้ชมก่อน นี่ครับท่านผู้ชมให้ดูคามก่อนครับนกตัวนี้คามดีครับ คามนี่ชัดเจนมากนะครับนกตัวนี้ แล้วก็เป็นก้อย แก้วหรือก้อยงาแซมเนี่ยครับจะมาอยู่ประมาณนี้สุดแล้วแข้งแตกทั้งสองข้างเลยนะครับแตกสุดเลย เดี๋ยวผมให้ดูก่อน กล้องโฟกัสไม่ได้นะครับ แต่ว่าแข้งสวยมากครับนกตัวนี้ครับ นี่ครับเป็นแข้งแตกทั้งสองข้างเลยนะครับสุดเลยนะครับ แถวแข้งใหญ่ครับก้อยใหญ่ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญครับ ดูครับ เนี่ย ขอบตามีสีขาวนะครับ มีขนขาวอยู่ตรงขอบตานะครับ นกตัวนี้ น่าจะเป็นแว่นแก้วด้วยนะครับแต่ว่าโอ้โหขนจะได้ว่าขนมันเล็กนะครับแต่มันขาวนะ ขาวสองเส้น เห็นสองสามเส้นเนี่ยครับประมาณนี้นะครับดูครับ เนี่ยเป็นขนนะ เป็นขนของเขานะครับ และนกตัวนี้คารมดีด้วยนะครับ นกตัวนี้ สายทุ่งนานะครับ ดูครับ แข้งสีชมพูเลยนะครับ แล้วก็ปลายก้อยเป็นสีขาวนะครับออกอมขาว เนี่ยครับ นี่ครับผมเป็นนกมงคลนะครับ แข้งก็แตกสุดสองข้างเลยนะครับแต่ตัวเล็กครับแต่เป็นตัวผู้แน่นอนครับนกตัวนี้ จะขึ้นช้าขึ้นเร็วนั้นเราก็ไม่รู้เนาะนกยังว่าแล้ว เอา ครับผมฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปนะครับผม ตามหานกเฉลยเด็ดๆนะครับ เอาเร็วเร็วแขนนะแขน เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอ้โหดูคาม งามจริงๆครับนกตัวนี้คามชนกันเลยครับสุดเลย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ